เดี๋ยวเรามาดูเครื่องออกกำลังกายแบบสลายไขมันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับ ฝ่าเท้าน่องแขนอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมด ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมท แต่เป็นรีโมทไม่ได้ไร้สายนะครับ เขาจะมีสายอยู่ข้างใน ให้เราแบบอันนี้ออกมาค่อนข้าง อันนี้ได้นะครับ มันจะมีทั้งหมดเอ่อสามโหมดนะครับ ความแรงปรับได้สามโหมดอัตโนมัติ แล้วก็ แมนนวลได้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่ง โหมดสอง เดี๋ยวนะ อันนี้โหมดสองใช่ อันนี้โหมดสอง อ๋อ เนี่ยครับ เมื่อกี้เขาเบาแล้วเขาก็แรง อ่า อันนี้เบาแล้วครับ อ่าฮะ อ๋อเขามีทั้งหมดสามโหมดนะครับ เนี่ยครับเขาจะสลับค่อยแรงของของเขาเองนะครับ อ่า แล้วนี้เราเปลี่ยนนะครับ กระพริบสอง สองครั้งนะครับ อันนี้คือโหมดสองนะครับ เนี่ยครับ อ่าเขาก็เริ่มถี่แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอันนี้คือโหมดสามนะครับ โหมดสามเขาจะกระพริบสามครั้งนะครับ เขาก็จะค่อยละแรงละ สลับกันไปนะครับ แล้วก็คืออันนี้อ่าอีกหนึ่งโหมด โหมดที่ค้างไว้คือโหมดแมนนวลนะครับ เราก็จะเลือกได้ว่า อันนี้เราจะปรับค่อยแรงยังไงครับ อันนี้ปรับค่อยก่อนนะครับ อ่า อันนี้ระดับสองแรงขึ้นนะครับ อันนี้ระดับสามแรงขึ้นนะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ค่อยลง อันนี้ก็เบาลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดโหมดอัตโนมัติสามโหมด แมนนวลหนึ่งโหมดครับ